ที่จังหวัดสุโขทัยครับ พระยอมออกจากสำนักปฏิบัติธรรมแล้วนะครับ วันที่ 8 กรกฎาคมครับ ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองศรีสัชนาลัย ในอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยได้มีการจัดประชุมเรื่องกรณีนางสาวแหลมอายุ 81 ปีที่ยกที่ดินให้เป็นสถานปฏิบัติธรรมแต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับทั้งนี้นะครับมีนายกิติภพจันทร์ภูโดมครับผู้บังคับบัญชาเรือนจำจังหวัดสุโขทัยประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนกระบวนการยุติธรรมจังหวัดสุโขทัยพร้อมนายสมพงษ์ชมชัยในอำเภอศรีสัชนาลัยครับนางชมนาถดิษสงฆ์ครับผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติและยุติธรรมจังหวัดสุโขทัยหัวหน้าสำนักงานที่ดินจังหวัดสุโขทัยเจ้าที่กรมนจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยนายสมศักดิ์พุ่มชื่นนายกเทศบาลเมืองศรีสัชนาลัยครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างประชุมทุกหน่วยงานอยากให้ต่างฝ่ายต่างเห็นอกเห็นใจกันและให้ยึดหลักในหลวงครับหลังจากนั้นเวลา 14:50 น.นายกิติภพจันทร์ภูโดมครับผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสุโขทัยประธานกรรมการขับเคลื่อนกระบวนการยุติธรรมจังหวัดสุโขทัยพร้อมนาย สมพงษ์ชมชัยนายอำเภอศรีสัชนาลัยและก็นางสาวนางชมนาถดิษสงฆ์ครับผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติและยุติธรรมจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยเจ้าที่ทหารกอรมนได้เดินทางไปยังสำนักงานปฏิบัติธรรมสวนวังแสงธรรมหมู่ที่ 5 ตำบลท่าชัยอำเภอศรีสัชนาลัยครับเพื่อทำการไกล่เกลี่ยหาข้อยุติแต่พระมหาร้อยธรรมขอมิให้สื่อมวลชนเข้าไปด้วยเวลาผ่านไปกว่า1ชั่วโมงคณะของผู้ไกล่เกลี่ยได้เดินทางออกมาและได้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าพระมหาร้อยธรรมเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมก็ยินยอมที่จะออกจากสำนักปฏิบัติธรรมไปแต่ขอเวลาในการหารือคณะกรรมการสำนักปฏิบัติธรรมนะครับทางนายสมพงษ์ชมชัยในอำเภอศรีสัชนาลัยจึงให้เวลาพระมหาร้อยธรรมเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมหารือกับคณะกรรมการ3วันครับ ส่วนนางสาวแหลมอายุ 81 ปีได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าตนเองนั้นไม่อยากให้ยืดระยะเวลาอยากให้พระมหาร้อยธรรมนั้นออกจากสำนักปฏิบัติธรรมในวันพรุ่งนี้และที่ดินที่ตัวเองขอคืนนั้นหากไม่คืนมาตนก็ไม่ได้นำไปเป็นของส่วนตัวจะนำมามอบเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ในหมู่บ้านนางสาวแหลมได้กล่าวครับ
ตกลงเขาออกไหม วันใช่ไหม
3 วันจะมาถามใหม่ครับ
เราก็รออีก3 วันเนาะ
ไกล่เกลี่ยแล้ว อยากให้คุณยายเนี่ย กับพระมหาร้อยธรรมเนี่ย ดำเนินตามหลักพุทธศาสนา และก็อยู่คู่มูลที่อย่างยั่งยืนและก็อยู่อย่างรู้รักสามัคคีตามแนวของพ่อหลวงนะครับ แต่วันนี้เจตนาของคุณยายยังไม่เปลี่ยนนะฮะเพราะท่านบอกว่า ท่านยังมีความ เหมือน เสียใจและก็น้อยใจแล้วก็มองว่า ทางมูลนิธิหรือว่าพระมหาร้อยธรรมเนี่ย ไม่ได้ให้เกียรติและก็ไม่ได้เดินตามแนวทางที่ให้คำมั่นสัญญาไว้ ท่านก็เลยประสงค์ว่า อยากจะขอที่ตรงนี้คืนเพื่อให้ปฏิบัติตามเจตนารมณ์ที่เป็นสำนักพุทธและสำนักปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง ในทำนองสันติอโศกหรือถ้าไม่ได้ ตั้งใจอย่างคือจะขอที่ตรงนี้คืนตามกระบวนการกฎหมายหรือข้อเท็จจริงที่ปรากฏเนี่ย แล้วจะยกที่นี้ไปเป็นสถานที่ เขาเรียกว่าศูนย์เรียนรู้ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงหรือเป็นที่สาธารณประโยชน์สำหรับส่วนรวมประมาณนี้นะครับ